เตรียมตัวไปเลือกตั้งค่ะ รอผู้บ่าวก่อน ขับรถต้อง นี่เหรอ <laughs> ไปเลือกตั้งกันค่ะ <laughs> เขาขับรถเขาต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะ เพื่อความปลอดภัยของ มันจะได้เหยียบง่ายไม่ชอบใส่ส้นสูงน่ะ มันไม่ถนัดแต่บางคนไม่เห็นเพื่อนไม่ชอบขับรองเท้าส้นสูงมันเลิศมากนะ <laughs> แต่ไปทำไม่ได้ อันนี้ก็ต้องไปเลือกตั้งก่อนนะ ไปเลือกตั้งก่อนค่ะ เราจะได้นายกคนใหม่อุ้ย อุ้ยตั้งด้วย อุ้ยตั้งด้วยเนาะ อุ้ยตั้งหลัง ไปค่ะไป ผู้บ่าวรออยู่ด้วยค่ะแต่ รอให้เขานะ มาเลือกตั้ง ผู้บ่าว ผู้บ่าวไปเลือกตั้ง คนมาเลือกตั้งอยู่คุณนักเรียนไปเลือกตั้งแล้วนี่ <laughs> ไปแล้วผู้ใช้สิทธิ์เสียง เขาไม่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ซื้อเสียง <laughs> เลือกคนที่เราชอบเนาะประมาณนั้นแหละ ผู้บ่าวไปก่อนไป ไม่มีใครบังคับใครนะ บัตร บัตรที่มีรูปเราน่ะ ไปเอาอันใบขับขี่ที่มีรูปเราแฟนลืมแต่ไม่โชคไม่ลืมหรอกคุณนะแฟนท่าอยู่คุณ <laughs> โอ้สิไปเลือกตั้งคือบ่เอาอัน <laughs> มาเลือกตั้ง ดูผู้บ่าวอยู่นู่น วาชกู ต้องมีบัตรนะปะ
Ja, du har tatt på det, da.
เดี๋ยว เอาแต่ไม่ขี่
Jeg skal skrive på deg, vet du, når du la nedi.
เขาจะอีกกิโล โอ้ยเขาจะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเนาะ เห็นรอดไปก่อน โอ้ ผู้บ่าวอยู่นู่นเห็นไหม
Skal jeg låse?
เดี๋ยว ใครเป็นคนขับลมไม่ไม่ชอบเป็นคนขับ